สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตีฆ้อง ร้องข่าวนะครับ ประจำวันพุธแบบนี้กับเราสองคนนะครับ พี่ลูกน้ำพาจารีและก็ผมพีพฤทธิ์แก้วพิบูลนะครับ
สวัสดีค่ะบอบู
สวัสดีอ่ะอ่ะไม่ใช่ครับพี่
น้องพีเออ
เล่นซะรุ่นใหญ่เลยนะครับผม อืม
<laughs> วันนี้
ก็สวัสดีพี่ลูกน้ำด้วยนะครับผม
สวัสดีแล้วทำไมเสียงเราสองคนดูมัน เอฟ เอ็ม ยังไงไม่รู้วันนี้เนาะ
เอฟ เอ็ม วันนี้คือวันนี้เราจะเข้าสู่บรรยากาศแบบ
เออ
เอฟ เอ็ม นะครับหรือว่า
ค่ะ
เอ เอ็ม ดีครับพี่
เออเหมือนเราจะมีปัญหาในโพรงจมูกกันทั้งคู่ช่วงนี้
มีปัญหานี้โพรงจมูก
ใช่แล้วคือ
คืออยากจะใช้เสียงดังแต่ว่าวันนี้ดังไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะคือ
วันนี้ไม่ต้องมีไมค์ครับผม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมี
ไม่ร้องเพลงแล้ว เหมือนมีคนแช่งบอกร้องเพลงมากขอให้ไม่สบาย
เออเออ นี่ไงเราถึงเน้นย้ำเรื่องของการออกกำลังกายมันสำคัญจริงๆ
ครับผม
นะคะมันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยกระเสาะกระแสะอย่างนี้
กระสอบอะไรคือกระสอบกระแส
อ๋อแปลว่าป่วย เล็กๆน้อยๆถึงมากและปานกลาง
อ๋อ
<laughs> หรือเปล่า
เป็นศัพท์โบราณใช่ไหมครับ
ก็สมัยใหม่อยู่นะ
อ๋อ สมัยใหม่ คือช่วงนี้เป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาวไหมพี่
โอ้โหไม่เก่าเลยพี่
อ๋อเก่าๆ
<laughs> ไม่ปลายฝนต้นหนาว
ตั้งแต่อะไรนะหว่ามก่อก่อน
หว่ำก่อมา
แล้วก็มาเอ่อตู้เจียน
เออตู้เจียน
แล้วก็มูจิแก
เออโห
เดี๋ยวจะมีอะไรนอนๆอีกสักอันหนึ่งที่จะกำลังเข้ามา
ใช่ไหมเออช่วงนี้เป็นแบบว่าอาเซียนไงอาเซียนบวกสาม
ใช่ บวกสามจะเริ่มบวกสี่บวกห้า
เออ ใช่แล้ว
พายุเข้ามาตลอดเวลา
ถูกต้องเลย
อันนี้คือโดนแค่ปลายปลายหางของเขาใช่ไหมอ่ายังเป็นได้ขนาดนี้
เออ <laughs> ใช่นะคะ
ฝนตกไม่สบายเลย
ใช่ค่ะทั้งคู่เลยนะคะ
คือถ้าฝนตกหนักให้เปียกเนี่ย ผมจะไม่เป็นไรเลย
อืม
แต่ตกกระปิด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 
ใช่ไหมคะ จริงอันนี้อันนี้เห็นด้วยบางคนเนี่ยบอกว่า
เคยมีใครพิสูจน์หลักวิทยาศาสตร์ไหม
ไม่กลัวฝนใช่ไหมคือมันจะมีคำเตือนของผู้ใหญ่บอกว่าเวลาเห็นละอองฝนปล่อยๆเวลาฝนยังตกไม่หนักอ่ะ
อ่า อ่า
อย่าไปโดนอันเนี้ยตัวทำให้เป็นหวัด
แต่พอเวลาแบบฝนตกหนักสู้
เออ
ปกติดี
ปกติดีเพราะมีร่มแต่บางคนอะอย่างพี่เป็นต้นเงี้ยพอเห็นฝนตกปล่อยๆเนี่ยคือเราเป็นคนไม่กลัวฝน
เดินฝ่าไป ไม่กลัวฝนใช่ไหมครับ
เออ ไม่กลัวฝน
หากเธอคิดพบรักที่ชุ่มฉ่ำ
<laughs> เออเราก็ฝ่าฝนไปเลยและผลที่ได้ก็เป็นอย่างนี้
อ่า อะปิดอะปิดอะปิดเต็มหัวเลย
ใช่แล้วมันก็ขึ้นจมูกเลย
เดี๋ยวนะคำว่าใช่แล้วนี่ใช่เลยครับผม
<laughs> ใช่เลยนะคะ
โพรงจมูกวันนี้อาจจะแบบหายใจได้ไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ
<laughs> เป็นหวัดนะคะอืม
เป็นห่วงคุณผู้ฟังด้วยคุณผู้ชมด้วยว่า
ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ฝนตกปรอยๆฝนตกหนักบ้างแล้วก็ระวังจะไม่สบายเหมือนเราสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะนะคะอ่ะ
ผมถอดเสื้อให้พี่ได้ไหมเนี่ย
อุ๊ยอย่าเลย
มันจะหลวมเกินไป
มันจะหลวมเกินไป
วันนี้ บี เอ็ม เอ Sport Day แต่ว่าร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
ใช่ค่ะให้ให้คุณพีออกกำลังกายคนเดียววันนี้พี่ขอพักก่อนเพราะว่าช่วงที่ป่วยเนี่ยอย่าหักโหมกับร่างกายอืม
อ๋อ พี่พักใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
งั้นเราพักลารายการกันเลยแล้วกันทั้งคู่เลยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ อ่ะเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องข่าวแล้วกันนะครับ
ค่ะ เออเข้าสู่กันอย่างเป็นทางการเลยนะคะช่องทางของเรายังอยู่เหมือนเดิม
อืม
น้องแพรไม่ป่วย
ไม่ป่วย
เออในรายการเรายังมีคนที่ไม่ป่วยอยู่
รู้ไหมทำไมไม่ป่วย
เพราะ
ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกแพรจะมีหมวกเสมออยู่หนึ่งใบ
เออ ถูกต้อง
หมวกชิคๆหมวกเก๋ๆอ่า
ใช่แล้วแดดก็ไม่เลียผมเธอ
เออ
ฝนก็ไม่ตกใส่หัวเธอนะคะเพราะเธอมีหมวก
ใช่ มีหมวก
คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้ในสถานการณ์
คือใส่หมวกตลอดเวลา
ใช่ช่วง
ไม่ค่อยถอดหมวกเท่าไหร่
เนาะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้จะได้ไม่ป่วยกระสอบกระแสะ
กระสอบกระแสะด้วยนะครับผม
<laughs> นะคะโทรมาได้เลยน้องแพรรอรับสายอยู่นะคะทุกปัญหาในกรุงเทพมหานครค่ะ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า แปด เจ็ด สอง สี่ ห้าค่ะ
หรือจะแอดเข้ามาได้ทางไลน์ของเราก็คือตีฆ้อง ดอท MetroTV นะครับ
ใช่ค่ะสายด่วนร้องทุกข์เราก็รอรับสายอยู่นะคะหนึ่งห้าห้าห้าทุกปัญหาในกรุงเทพค่ะ
หรือสายด่วนของพี่ๆฮีโร่สายดับเพลิงนะฮะก็โทรเข้าไปได้ที่เบอร์หนึ่งเก้าเก้านะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะหรือจะส่งจดหมายมาก็ได้นะคะไปรษณียบัตรก็ได้ร่อนมาที่นี่เลยค่ะตู้ปนห้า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 ค่ะ
ใช่วันนี้อาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้คึกเท่าไหร่
ใช่ค่ะมันมันคือไม่ออกจริงๆแบคทีเรียกับไวรัสเต็มร่างกายมาก
มันเต็มนะครับผมรับฟังกันที่ MetroTV ครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบกิโลเฮิรตซ์นะฮะในช่วงนี้
ค่ะ เออนะคะ
เสียงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็รับฟังกันได้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
วันนี้เสียงเราพิเศษนะฮะ
เห็นด้วยเลยมันจะแบบเหมือนออกเป็น accent แบบ British นิดๆขึ้นจมูกเออใช่ไหม
A British อ่าเขาเรียกภาษานาสิกแบบลูกทุ่ง
เอ อนะคะ
เงอเงออะไรอย่างนี้
ไปแหล่ได้เลยนะคะอ่ะเรื่องแรกก็พูดถึงช่วงสภาวะอากาศแบบนี้นะคะมูจิแยแล้วก็สารพัดสารพันนะคะดังนั้นพอฝนตกเรื่องของการระบายน้ำเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ดำเนินการอยู่ต่อเนื่องระบายทั้งขยะวัชพืชอะไรต่างๆนะคะที่ไปกีดขวางทางระบายน้ำแต่อย่างไรก็ตามฝนมาหนักหน่วงจริงๆคุณพีนะคะล่าสุดนะคะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะพร้อมกับคณะผู้บริหารค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำท่านไปลงพื้นที่จุดนี้มาเลยนะคะตามภาพเลยเป็นจุดอ่อนน้ำท่วมขังจุดแรกที่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะ
อ่า อือฮึ ใช่ ท่านจะไปเกิมจัดจุดอ่อนกัน
อืม ใช่แล้วค่ะจุดอ่อนน้ำท่วมนี่เลยนะคะ
นี่รายการนี้เก่ามากเลยนะ
นะคะเราทันกันทั้งคู่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าท่านกล่าวนะคะบอกว่าประสิทธิภาพการระบายน้ำในปีห้าสี่ตอนนั้นเนี่ยใช้เวลาในการระบายน้ำอยู่ที่หกชั่วโมงแต่ปัจจุบันค่ะปริมาณน้ำเนี่ยใกล้เคียงกันแต่เราสามารถระบายน้ำได้ในเวลาเท่าไหร่รู้ไหมคุณพี่
เท่าไหร่ครับพี่ลุงน้ำครับ
หารครึ่งเลยสามชั่วโมงเท่านั้น
จากหกเหลือเพียงแค่สามเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะผ่านมาเป็นเวลาสี่ปีปรากฏว่าเราเนี่ยระบายน้ำได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในจุดนี้ก็มาจากน้ำในคลองลาดพร้าวปริมาณมากใครผ่านแถวนั้นหรืออยู่แถวนั้นเนี่ยเข้าใจกันดีเลยไหนจะสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำเข้าไปนะคะก็กีดขวางพื้นที่คลองขวางการระบายน้ำต่างๆนี้การแก้ไขในแผนระยะยาวค่ะกรุงเทพมหานครนะคะก็จะก่อสร้างบ่อสูบน้ำถาวรดึงน้ำเข้าสู่อุโมงค์ลอดคลองบางซื่อแล้วก็เร่งรัดการก่อสร้างอุโมงค์ลอดคลองบางซื่อให้แล้วเสร็จโดยเร็วด้วยนะคะหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ว่าพร้อมคณะก็ไปกันต่อค่ะอีกจุดหนึ่งเป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมนะที่ชินเขตหนึ่งอ่าจุดนี้เนี่ยมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อยู่สามจุดนะคะก็คือตรงใต้สะพานข้ามแยกพงเพชรหนึ่งจุดละ
อืม ครับ อืม ที่ อ่าฮะ
ก่อนลงคลองบางเขนอีกสองจุดตรงนี้ก็จะช่วยผันน้ำลงคลองบางเขนแต่ขณะเดียวกันนะคะก็จะมีการก่อสร้างบ่อสูบน้ำอีกหนึ่งจุดด้วยอันนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างแต่เสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถเร่งระบายน้ำได้
ครับ
สามจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเลยทีเดียวนะคะกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องเลยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่จุดอ่อนจุดน้ำขังต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะ
อือฮึ
และไหนจะมีการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดือดร้อนก็โทรเลย หนึ่งห้าห้าห้า นะคะนอกจากนี้ก็มีการประสานหน่วยงานต่างๆผ่านศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมตามจุดอ่อนน้ำท่วมด้วยค่ะ
ครับผม
นี่เลยเขาบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยเรียกอุทกภัยใช่ไหมถ้าเป็นแบบภาษาข่าวน้ำท่วมเรียกอุทกภัย
อ่า ใช่
แต่ถ้าเธอเหงาใจ
ให้เรียก
เรียกเรานะ
อ่า
เออ
อันนี้คือคำคมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคมมาก
น้ำท่วมเรียกอุทกภัย
เออถ้าเธอเหงาใจ
ครับผม ให้เรียกเรานะ
เออ
อ่า แต่ถ้าเกิด
ค่ะต้องทำเสียงเรียกเรานะแบบเอฟเอ็ม
แต่ถ้าเกิดเธอมีภัยให้โทร
ด้วย เออ หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่ง อ่า ถูกต้องครับผมให้เข้าได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ไปที่ข่าวต่อไปครับ จากเรื่องของน้ำไปดูกันที่การเปิดตลาดกันบ้าง
ค่ะ
เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับ กทมเปิดตลาดคลองผดุงกรุงเกษมสุดยอด
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทย
อ่ะ
ไปดู เอส เอ็ม อี ของเรากันเลยดีกว่าครับ
อืม
สำหรับสุดยอด เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทยนะครับ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานครับ
ค่ะ
และนายอรรถพรสุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานครร่วมพิธีเปิด
อืม อืม
ตลาดนัดสินค้าชุมชน ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม
อืม
ภายใต้ชื่องานสุดยอด เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทย
อืม
กรุงเทพมหานครได้ร่วมกับ เอส เอ็ม อี Bank และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม
สอง ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม ภายใต้คอนเซปต์ สี่ พร้อมเสิร์ฟ คือ
อืม
เสิร์ฟที่ หนึ่ง
อ่ะ
ของกินถูกปาก
อืม
พบสินค้าทั่วทุกภาคนะครับเสิร์ฟที่
อืม
สอง ของฝากถูกใจ
อืม
เป็นการนำสินค้าดีเด่นจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยมาลดราคา เช่น
อืม
จักรยานไฟฟ้าอันนี้เหมาะมากเลย
ค่ะ
คือทุกวันนี้เนี่ยคนใช้จักรยานกันเยอะ แต่ถ้าเกิดผมเนี่ยอ้วนบางทีปั่นไม่ไหว
เออเออ ฮะ
มีมอเตอร์ไฟฟ้าบ้างก็จะดี
เออ
แล้วเขาแบบพับได้ด้วยนะ บางทีขึ้น บี ที เอสก็ได้เหมือนกัน
ใช่
เอ็ม อาร์ทีก็ได้
เคลื่อนที่ไปสบายๆเลยอืม
ใช่ หรือถ้าเกิดจะเป็นของคุณผู้หญิง ผ้าซิ่นตีนจกจากอุตรดิตถ์
อุ้ย ค่ะ
อืม นะครับ
อืม
เสิร์ฟที่สามครับ
ค่ะ
เงินทุนหลากหลาย เมื่อกี้เสิร์ฟหนึ่ง
อืม
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ เสิร์ฟที่สาม เงินทุนหลากหลายโดย เอส เอ็ม อี Bank ครับ ให้บริการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของรัฐบาล ที่ช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ยื่นกู้ได้ภายในงานเลย พร้อมให้บริการนะครับ เสิร์ฟที่สี่ต่อเลยคือ ตั้งตัวได้ในงาน
อืม
เป็นการให้ความรู้และคำปรึกษาสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยกรุงเทพมหานคร
อืม
ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนร่วมงานสุดยอด เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทยได้
ค่ะ
สองถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ และงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี
อืม
วันที่ สามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมเช่นเดียวกันที่ริมคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล ท่านไหนสนใจนะครับว่าก็ไปเดินแบบชม โอ้หมอโอ๊คหล่อมากเลยพี่
อืม โอ้โอ้โอ้จริงด้วย
ไม่ได้เกี่ยวงานนี้นะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะนี่ใช่ไหม
หมอโอ๊คเมื่อกี้หล่อมากเลยอ่ะ
มีทายาทไปอ่ะขอแสดงความยินดีใช่ค่ะ
อ๋อกับพี่โอปอลใช่ไหม นะครับผมโอ้เมื่อกี้ดูหมอโอ๊คทีเดียวใครอะหล่อมากเลย
โอ้ เนาะหล่อมากอ่ะ
อืมก็ใครจะสนใจก็ไปเดินชมชิมช็อปกันได้ที่ตลาดน้ำใจกลางเมืองคลองผดุงกรุงเกษมนะครับย้ำ
เออ ค่ะ ค่ะ
ของกินถูกปากของฝากถูกใจเงินทุนหลากหลายตั้งตัวได้ในงาน
อ่ะ นี่เลย
นี่คือสี่เสิร์ฟของงานเอส
เออ
เอ็ม อี ของดีทั่วไทยนะครับที่ตลาดนายกนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะสี่เสิร์ฟถ้าเป็นกีฬานี่ถือว่าเสิร์ฟสวยมาก
สี่เสิร์ฟ เสิร์ฟว่าถือว่าเกินครับผมเขาให้แค่สองเสิร์ฟพอเออถ้าเป็นเกินก็เป็น
เออ เออเออ เอาเหรอ
double fault แล้วนะครับอันนี้เป็นพิเศษสี่เสิร์ฟ
เออ ได้เสิร์ฟได้นะคะ
นะครับผม เสิร์ฟ S
เออ
เลย
อย่างนี้เลยนะคะก็ไปกันได้นะคะ
ใช่นะครับ ผมขอแค่สองเสิร์ฟก็พอ
เออเออ
ของกินถูกปากของฝากถูกใจ
อ่ะ เออ
เงินทุนยังไม่ต้องตอนนี้ยังไม่ทำธุรกิจ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ของกินเยอะนะ
เออต้องไปนะคะคือไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะใครสนใจเสิร์ฟไหนก็ไปรับเสิร์ฟได้เลยนะคะจัดถึงยี่สิบห้าตุลาคมแน่
แล้วเดือนนี้นี่เรียกว่าคนเกิดกันเยอะมากเลย
อืม ใช่ค่ะ
ในสตูเรานี่ก็มาสี่ห้าคนแล้ว
ใช่ไหมคะ โอ้
ไปซื้อของเกิดที่นี่แล้วกัน
เป็นเดือนที่เปลืองเค้กมากเลยนะคะ
จับรวมกันแล้ว
เออจะน่าจะจัดรวมกันรอให้แซยิดไหม
ทีเดียวได้ไหม ไม่ได้โอ้ใกล้นี่พี่ใกล้แล้วยัง
แล้วก็พร้อมกัน ย่างย่าง
อ๋อยังยังยังโอเคครับ
ค่ะ
ไปข่าวต่อไปกันเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่อาจจะไม่สู้ดีนักนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ข่าวร้ายเพราะว่าคือต้องบอกว่า
อืม
อาจจะลำบากเล็กๆตอนนี้แต่เดี๋ยวสบายในวันหน้าคือ
อ๋อ
วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด เซเว่น อีเลฟเว่นอีกแล้ว
ไม่ใช่เจ็ด
บังเอิญเจ็ด สิบเอ็ดเห็นตัวเลขนี้ทีไรนะคะหิวทุกทีเลยเจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะการไฟฟ้านครหลวงประกาศงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวบางพื้นที่นะคะอย่างที่เราสองคนเคยบอกกันไปยุคนี้ไฟดับมันไม่ใช่ปัญหาละเราสามารถอยู่รอดจากไฟดับเพราะมี
ขอให้เน็ตอย่าตัดก็พอ
เออเพราะมีโทรศัพท์และ สามจี นะคะเอาเป็นว่าใครรู้ก่อนนะคะก็หาทางหนีทีไล่ให้ดีเริ่มตั้งแต่วันพุธที่เจ็ดตุลาคมเลยละกันก็คือวันนี้นะคะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยค่ะแปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะซอยเทียนทะเลยี่สิบใกล้ชุมชนดอกรักก็จะดับเฉพาะบางจุดนะคะ
อืม
ส่วน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ราชอุทิศนะคะซอยราชอุทิศยี่สิบสี่เดี๋ยวห้าโมงไฟมาแล้วนะคะ
จ้ะ
เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะอันนี้รอดไปแล้วที่ถนนราชพัฒนาซอยหน้าโรงเรียนสุเหร่าแยกคลองหลอแหลนะคะชอบชื่อคลองมากเลยนะคะ
อืม หล่อแหลนะครับผม
เออคลองหลอแหลนะคะส่วนพฤหัสบดีพรุ่งนี้นั่นเองเก้าโมงถึงเที่ยงค่ะรามคำแหงซอย เอฟ สาม นะคะซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็เก้าโมงถึงบ่ายสามครึ่งค่ะซอยวัดใหญ่นะคะซอยคู่สร้างนะคะตั้งแต่หมู่บ้านธนารินถึงคลองพันโยธาหนึ่งอันนี้ดับทั้งหมดเลย
ครับ
ส่วนวันศุกร์นะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งนะคะก็ที่ริมถนนบางขุนเทียนชายทะเลฝั่งครัวนาเนียมนะคะถึง คลองเชิงตะแพนะคะถึงสุดถนนบางขุนเทียนชายทะเลอันนี้ดับหมดเลย
อืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะซอยปรีดีพนมยงค์สามสิบนะคะตั้งแต่ปากซอยเนี่ยดับทั้งซอยเลยตอนเก้าโมงถึงบ่ายสามอ่ะมาที่วันเสาร์นะคะวันเสาร์เนี่ยจะมีริมถนนบางแวกนะคะตั้งแต่ซอยบางแวกเจ็ดสิบหกถึงหกสิบเก้านะคะซอยวัดฉิมพลีทั้งซอยเลยแล้วก็จรัญห้าสิบเอ็ดถึงบ้านคุณบรรหารเขาระบุมาอย่างนี้เลยนะคะซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบแปดนะคะดับทั้งซอยเลยทีเดียว
อ่า รู้กันดี
ส่วน แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีช่วงเย็นๆสแกงามสามสิบห้าก็ทั้งซอยนะคะที่เหลือก็จะเป็นซอยศาสนานะคะดับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งตอนเช้าถึงบ่ายสามครึ่งนะคะ
อืม
ตรงถนนเมนนะคะตรงทางด่วนแล้วก็จะมีใต้ทางด่วนด้วยถึงหอพักผาสุขเจริญอันนี้ดับทั้งหมดถึงบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ทับห้าสิบหก นะคะห้าสิบเจ็ด
อือฮึ
ก็รอดไปส่วน แปดโมงครึ่งถึง สิบหกนาฬิกานะคะมิตรไมตรี หกทับแปด แล้วก็ซอยมิตรไมตรี แปด หมู่บ้านมหาลาภสอง แล้วก็หมู่บ้านเต็มสิริพลัสนะคะที่เหลือก็จะเป็นซอยรามคำแหงสาม สามทับหนึ่ง ปากซอยรามคำแหงสามนะคะดับทั้งซอยเลยตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบสามนาฬิกานะคะทองหล่อสีด้วยสังคมสงเคราะห์ด้วยซอยส่งเดชศิลป์แยกซอยโพแก้วหนึ่งแล้วก็ทองหล่อยี่สิบเอ็ดและโรงเรียนวัดลาดเขานะคะเดี๋ยว สิบห้านาฬิกาไฟมาแล้วค่ะ
ครับผมนะครับมีจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับวันเสาร์ก็จะมีเวลา
อืม
แปดโมงครึ่งถึงเวลาบ่ายสามครึ่งประชาอุทิศซอยเทศบาลหกหมู่ห้านะครับแล้วก็ซอยเทศบาลแปดหมู่หกด้วยนะครับผมไปต่อที่วันอาทิตย์เลยแล้วกันนะครับเริ่มที่กทมก่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แปดโมงถึงบ่ายสามครึ่งเพชรเกษมสี่สิบแปดแยกสี่สิบเอ็ดถึงถนนบางแวกนะครับแปดโมงถึงห้าโมงครึ่งเลยนะฮะสุขสวัสดิ์ฝั่งเลขคู่ตั้งแต่ปากทางประชาอุทิศสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่ดับทั้งซอยครับ
ค่ะ อืม
สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่แยกสามดับทั้งซอยครับเทียนทะเลยี่สิบห้าฝั่งวัดประชาบำรุงนะครับตั้งแต่ปากซอยถึงสถานีย่อยวัดประชาบำรุงดับทั้งซอยนะครับ
ค่ะ
ต่อมา
อืม
แปดโมงครึ่งถึงเวลาประมาณบ่ายสามครับก็บริเวณแยกซอยศูนย์ประสานงานพรรคประชาธิปัตย์และก็ภายในซอยศรีนครินทร์ยี่สิบสี่ครับแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งครับถนนสุคันธารามนะฮะด้านถนนสวรรคโลกทั้งสองฝั่งเข้าถนนสุคันธารามถึงด้านหลังศูนย์ธนกรรมสุโขทัยดับเฉพาะช่วงถนนสุคันธารามยกเว้นด้านถนนสุโขทัยนะครับเก้าโมงถึงเวลาบ่ายสามโมงครับถนนนวมินทร์ตั้งแต่เลยหมวดการทางบางกะปิถึงนวมินทร์ซอยหนึ่งครับโชคชัยสี่ตั้งแต่ซอยเจ็ดสิบห้าถึงซอยแปดสิบสามและตั้งแต่ซอยแปดสิบถึงซอยแปดสิบหกครับนาคนิวาสสี่สิบแปดแยกที่สิบเจ็ดครับเก้าโมงถึงเวลาบ่ายสามครึ่งครับประเสริฐมนุกิจตั้งแต่หมู่บ้านสรารมถึงคลองบางขวดครับลาดปลาเค้าตั้งแต่ซอยห้าสิบห้าถึงปากซอยหกสิบสามยกเว้นซอยหกสิบสามนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตั้งแต่ซอยสี่สิบสี่ถึงซอยสี่สิบหกครับแล้วก็ปิดท้ายที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเวลาแปดโมงครึ่งถึงเวลาบ่ายสามครึ่งราชพฤกษ์ตั้งแต่สามเสนวิลล่าถึงร้านอาหารสหรัฐบางกรวยไซน้อยตั้งแต่หมู่บ้านทวีโรจน์ซอยบางกรวยไซน้อยสิบสามทับสามบางกรวยไซน้อยสิบหกนะครับบ้านร่มไม้ชายคาหมู่บ้านอุบลทิพย์หมู่บ้านศรีบัณฑิตห้าซอยบางกรวยไซน้อยสิบสามทับสี่ครับรัตนาธิเบศรซอยเอ่อหมู่บ้านเปี่ยมสุขนะครับแล้วก็อีคาอีคาซาวะพรีซิชั่นนะครับโรงแรมเลิฟวิลล่าปตทนะครับแล้วก็ลัดดาวันครับ
ค่ะ อืม อืม นะคะก็จุดเหล่านี้นะคะอย่างที่บอกไปนะคะจะได้ทราบก่อนรู้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอไฟมานะคะเขาก็พัฒนาระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ห้องส่งของเราไฟมาอยู่และก็ฝนมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะพร้อมๆกันเลย
เสียงมาหนักมากดีว่าเราเข้ารายการแล้ว
เออ โชคดีที่หลังคาเราไม่มีรอยรั่ว
หลังคาเราดีนะครับอันนี้กทมครับพี่
เออ ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักไปดื่มน้ำอุ่นๆสักประมาณสองเหยือกก่อนแล้วกัน
ค่ะ ดีค่ะ
และเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อกับเรื่องของแต่ละเขตและก็เรื่องของพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงแต่ละที่กันตอนนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ